สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับจะมีหัวข้อที่ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเอามาพูดถึงหรือว่าทำสักเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการถูกหลอกในการซื้ออาวุธปืนสักกระบอกหนึ่ง นะแต่ก็อดไม่ได้นะครับที่อยากจะมาพูดแจ้งเตือน วันนี้นะครับผมก็จะพูดนะครับเรียกว่าเป็นมุกของมิจฉาชีพที่จะเอามาหลอกกับพวกเราว่ามีอะไรบ้างนะครับรวมถึงณปัจจุบันนะครับประมาณสักช่วงวันสองวันเนี่ยมีสมาชิกท่านหนึ่งซึ่งท่านก็โทรเข้ามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกลวิธีใหม่ๆของเหล่ามิจฉาชีพนะวันนี้ก็จะพูดสรุปให้ฟังนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง มีความเสี่ยงพอสมควรนะครับในการที่ออกมาทำคลิปลักษณะแบบนี้เพราะว่าในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะบางทีเนี่ยผมอาจจะไปเจอตอก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อสมาชิกจะได้ไม่ถูกหลอกนะครับอย่างน้อยในสิบคนเนี่ยรู้สักคนหนึ่งก็ยังดี มุกที่หนึ่งก็คือการก๊อปรูปก๊อปปี้ภาพนะครับจากในแหล่งนะครับ YouTube หรือว่าตาม Google ต่างๆแล้วก็เอามาสร้างเป็นเพจนะอันนี้คือมุกที่ดั้งเดิมเลยแรกๆเลย ก๊อปรูปภาพมานะครับตรงนั้นตรงนี้อาจจะทำสีให้เพี้ยนๆไปนิดหน่อยแล้วก็มีการลงลายน้ำไปนะครับเพื่อแสดงความเป็นตัวตนของของเขาเองนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในตัวปืนเนี่ยถามว่ามีจริงไหมคำตอบคือไม่มี แล้วก็สร้างเป็นเพจขึ้นมาโดยคนที่ค้นหาเนี่ยก็จะค้นนะครับคำว่าปืนนู่นปืนนี่นะตาม keyword ที่เขาต้องการมันก็จะเด้งหน้าของเขา นะขั้นตอนต่อไปเนี่ยเมื่อมีคนเนี่ยหลงนะครับเข้าไปที่เพจนี้หรือเว็บไซต์ตรงนี้ก็จะมีการทักพูดคุยกันนะแล้วก็ร้อยละแปดสิบของมิจฉาชีพเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจา นะจะพูดโน้มน้าวนะครับด้วยทุกวิธีทางทำให้คนที่กำลังตกเป็นเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อนะอย่างน้อยนะครับเขาต้องมีการโอนเงิน นะไม่มากก็น้อยนะครับพันสองพันบางทีหลักร้อยก็เอา นะครับพวกนี้ก็คือกลุ่มที่หนึ่งนะสร้างเพจขึ้นมาโดยที่ไม่มีอาวุธปืนเลยแม้แต่กระบอกเดียวนะระมัดระวังนะครับ รูปแบบที่สองที่อาจจะได้พบเจอนั่นก็คือใช้เรื่องของปืนบีบีกันนะเป็นตัวหลอกล่อดึงดูดความสนใจนะครับอย่างเช่นปืนกระบอกนี้นะ ก็จะบอกนะครับกับเหยื่อว่าปืนเนี่ยมีการดัดแปลงสภาพที่สามารถจะใช้ยิงกระสุนจริงได้นะก็จะพูดโน้มน้าวแล้วก็หลอกล่อเหยื่อ นะครับส่วนใหญ่คนที่ใช้วิธีการนี้เนี่ยก็มักจะเป็นเด็ก นะเด็กหรือวัยรุ่นนะครับส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะเอาง่ายเข้าว่าไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับมีแค่ปืนบีบีกันที่เขาไปซื้อมา นะหลักร้อยหลักพันนะครับแค่นั้นแล้วก็เอาไปหากินหลอกไปเรื่อยๆถ้าเผื่อว่าใครหลงกลติดกับเนี่ยก็มักจะโดนนะครับในเรื่องของการหลอกโอนเงินนะจำนวนเงินเนี่ยไม่มากนะครับเป็นหลักพันอาจจะ สามพัน สี่พัน แค่นี้นะครับจะไม่เกินไปกว่านี้แล้ว นะ แบบที่สามนะครับก็คือใช้อาวุธปืนจริงๆเลยนะยกตัวอย่างเช่นนะครับปืนกระบอกนี้แต่ว่าปืนกระบอกเนี่ยไม่ใช่ของมิจฉาชีพเป็นปืนของเพื่อนหรือของใครก็ไม่รู้ยืมเข้ามานะครับเอามาถ่ายโดยที่เจ้าของเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าปืนของเขาเนี่ยถูกยืมมาถ่ายเพื่อที่จะเอามาหลอกเหยื่อ นะครับแบบนี้ หลอกแบบจริงจังเลยนะครับว่ามีปืนแบบนี้กำลังจะต้องการที่จะปล่อยเพราะว่ามีความเดือดร้อนนะเขาก็จะพูดเนี่ยไปประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ดึงเหยื่อที่สนใจเนี่ยเข้ามาพูดคุยด้วยการใส่ชุดความคิดไปให้กับเหยื่อว่าเจ้าของหรือมิจฉาชีพเนี่ยกำลังเดือดร้อนเรื่องเงินมากนะอยากจะได้เงินจริงๆนะครับตัวปืนเนี่ยอยากจะปล่อยเพื่อเอาเงินเนี่ยมาหมุนก็ว่าไปนะจะใช้เมนนี้เป็นหลัก รูปแบบที่สี่นะครับที่เคยพบเจอเคยเห็นมานั่นก็คือการยิงแอดยิงโฆษณาอันเนี้ยน่าจะคุ้นๆนะครับน่าจะเคยเห็นนะตัวปืนราคาพันกว่าบาทนะแต่ว่าแถมนะครับทั้งโอ้โหทั้งลูกทั้งแม็กให้คุ้มเกินคุ้ม นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการส่งของเนี่ยมันไม่ใช่ตัวอาวุธปืนที่เขาโฆษณาแต่ว่ามันเป็นอย่างอื่นอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับของการหลอกลวงของมิจฉาชีพหลักการของมิจฉาชีพนะครับในการที่ยิงแอดโฆษณาเนี่ยก็คือจูงใจเหยื่อด้วยของแถมด้วยราคาที่ถูกมากๆถูกจนแบบเรียกว่าเกินความเป็นจริงนะแม้แต่เด็กนะครับที่ยังอาจจะซื้อปืนไม่ได้เนี่ยก็ยังอยากที่จะได้เพราะว่าราคาเนี่ยมันจับต้องได้ อันนี้คือความน่ากลัวนะครับของมิจฉาชีพรูปแบบนี้รูปแบบต่อมานะครับก็คือการพูดคุยกันนะเรียกว่ารับปากกันเป็นมั่นเป็นเหมาะถ่ายรูปนะครับแม้กระทั่งทุกขั้นตอนในการบรรจุปืนลงไปในกล่องนะครับแต่ว่าพอไปถึงที่กำลังจะส่งพัสดุนะตัวปืนเนี่ยถูกสับเปลี่ยนเขาเตรียมกล่องหลอกเอาไว้อีกชุดหนึ่งนะกล่องที่ถ่ายเนี่ยใส่ปืนจริงๆนะครับใช่แต่กล่องที่ส่งเนี่ยเป็นอีกกล่องหนึ่งซึ่งข้างในเนี่ยอาจจะเป็นก้อนหินหรือว่าเป็นขวดน้ำอะไรพวกเนี้ย รูปแบบนี้เคยมีมาแล้วเราก็เพิ่มเติมนะครับนอกจากที่มิจฉาชีพเนี่ยจะส่งนะครับพัสดุเนี่ยทางบริษัทขนส่งก็ยังนะครับให้ทีมงานของเขาก็คือพวกมิจฉาชีพเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งถึงที่เลย นัดกันนะครับถึงที่หมายจากนั้นก็ส่งยื่นให้ นะครับส่งยื่นให้เป็นการยื่นหมูยื่นแมวนะไม่มีการโอนเงินใดๆนะครับแต่ว่าของเนี่ยไปถึงมือเหยื่อเหยื่อก็ต้องยื่นเงินสดให้เป็นการแลกกันแต่ของข้างในนั้นไม่ใช่อาวุธปืนเมื่อเหยื่อเนี่ยได้ของกล่องพัสดุไปนะครับพวกมิจฉาชีพก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหนีไปทันทีเลยเปิดออกมาก็คือขวดน้ำอันนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้เองรูปแบบต่อมาก็คือการสร้างรายกลุ่มโดยเฉพาะเลยเป็นกลุ่มซื้อขายอาวุธปืน นะ สร้างหน้าปกสร้างเพจนะครับสร้างรูปโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยให้ดูน่าเชื่อถือ ส่วนใหญ่นะคนก็มักจะถูกแอบอ้างคนที่อาจจะมีชื่อเสียงดูน่าเชื่อถือหน่อยโดยเจ้าตัวเองก็ไม่รู้นะว่ารูปของตัวเองเนี่ยไปปรากฏอยู่นะครับตามกลุ่มไลน์นู้นกลุ่มไลน์นี้ไม่รู้เลย นะก็มีการซื้อขายมีการพูดคุยกันโดยที่กลุ่มไลน์แบบนี้น่ากลัวมากๆนะครับอันนี้มาจากสมาชิกที่เพิ่งจะเล่าให้ผมฟัง ปรากฏว่าสมาชิกท่านนี้ก็แฝงตัวเข้าไปนะครับคืออยากรู้ว่ามันซื้อขายกันยังไงในกลุ่มไลน์นะครับประมาณนี้นะก็แฝงตัวเข้าไปไปอ่านเนี่ยปรากฏว่าข้อความเนี่ยมีแต่การให้เครดิต ให้เครดิตแบบดีมากๆนะครับบอกว่าได้รับของแล้วนะครับของดีมากเลยครับเดี๋ยวจะมีการสั่งต่อนะครับโอ้โหดีมากเลยแต่พอเมื่อสมาชิกท่านนี้ลองโพสต์ถามนะครับในประเด็นที่อาจจะไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของการขายของเขานะอาจจะโพสต์ว่าจะได้ปืนจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องโอนได้ไหมนะมือชนมือได้ไหม อะไรประมาณนี้คอมเมนต์เหล่านี้ก็จะถูกบล็อกไปทันที นะเพื่อนสมาชิกท่านนี้ก็ถูกบล็อกไปเรียบร้อยลองสมัครนะครับไลน์แล้วก็เข้าไปใหม่ นะไปถามอีกก็ถูกบล็อกอีกสรุปแล้วนะครับไอ้เจ้าไลน์กลุ่มแบบนี้มันจะมีข้อมูลที่เราเสพเข้าไปเนี่ยเป็นแต่ด้านดีของมิจฉาชีพล้วนๆเลยถ้าเผื่อว่ามีข้อมูลนะครับที่เป็นด้านลบหรือเป็นการแฉต่างๆเนี่ยคนคนนั้นก็จะถูกบล็อกออกไปออกจากกลุ่มนะถูกบล็อกไปเลยนะครับคนที่มีความอยากได้เนี่ยก็จะเสพข้อมูลที่ดีๆนะเพราะนั้นเนี่ยร้อยทั้งร้อยเนี่ยไม่รอด นะโดนแน่นอนไม่มากก็น้อยนะครับสูญเสียเงินแน่นอน เมื่อเพื่อนสมาชิกลองฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็เห็นว่ารูปแบบของมิจฉาชีพเนี่ยมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆมีหลากหลายรูปแบบมากๆและผมก็มีความเชื่อนะครับเชื่ออย่างสนิทใจว่ามันก็จะไม่หมดไปเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยจะอาศัยช่องทางของความโลภนะคนเนี่ยอยากได้นะครับเมื่อมีความอยากได้เนี่ยจะทำให้เรื่องของเหตุผลเนี่ยถูก drop หายไป นะจะไม่มีเหตุผลเลยจะมีแต่ความอยากได้นะทำไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยได้ของที่ต้องการและในเรื่องของความโลภความอยากได้เนี่ยมันก็คือธรรมชาติของมนุษย์ทั่วๆไป นะผมจึงบอกว่าไม่ค่อยอยากที่จะทำคลิปประมาณนี้เพราะว่ายังไงเนี่ยคนเนี่ยยังมีความอยากได้อยู่แล้วก็ยิ่งนะครับในการขออนุญาตตามขั้นตอนปกติเนี่ยขอได้ยากมากดังนั้นเนี่ยคนก็เลยมองหานะครับลักษณะของการที่จะได้อะไรมาโดยง่ายนะมิจฉาชีพก็เลยอาศัยช่องว่างตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยจบเกมนะครับโอนไปก็จบนะปิดเฟซนะบล็อกไลน์นะครับบล็อกเบอร์หนี นะ ถึงแม้เนี่ยเราจะไปตามตัวมิจฉาชีพนะครับคนนั้นได้ แบบเรียกว่าเจ็บใจมากโกรธมากๆตามไปถึงที่เลย สุดท้ายเนี่ยก็ได้แค่นั้นไปทำร้ายร่างกายเขาเราก็ผิดอีกนะครับหรือจะไปฟ้องร้องเขาเนี่ยมันก็มีเรื่องของการเสียเวลาซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยก็จะคิดลักษณะแบบนี้แหละว่า ยังไงเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้หรอก นะมันก็อาจจะเป็นเช่นนั้นจริงๆซึ่งเป็นความจริงที่เจ็บปวดมากๆดังนั้นผมจึงบอกว่ายังไงเนี่ยก็ไม่หมดสิ้นไปในเรื่องของกลโกงในเรื่องของมิจฉาชีพมันจะคงอยู่นะครับไปตลอดกาลนะเมื่อยังมีคนที่โลภอยู่ มิจฉาชีพก็ยังคงอยู่เป็นของคู่กันไปไม่รู้จักจบสิ้น กล่าวโดยสรุปของคลิปนี้ผมเนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์นะครับที่จะมาแฉกลโกงแฉวิธีการของมิจฉาชีพแต่อย่างใดเพราะว่าไม่ได้ประโยชน์นะครับถึงจะพูดในวันนี้อย่างละเอียดเลยนะแล้วก็มีคนฟังนะครับแล้วก็โชคดีมากที่คนคนนั้นเนี่ยเชื่อนะก็หลุดรอดนะครับในช่วงเวลานี้แต่อนาคตต่อไปเนี่ยมิจฉาชีพก็จะเปลี่ยนกลวิธีอีกซึ่งผมก็ไม่อาจที่จะคาดเดาหรือล่วงรู้ได้เลยว่ากลวิธีใหม่ๆเนี่ยมันคืออะไรนอกจากว่าจะมีเหยื่อหรือผู้เสียหายเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะนั่นก็แสดงว่ามีคนที่ถูกหลอกตกเป็นเหยื่อแล้วเรียบร้อยนะครับผมจึงได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันไม่ค่อยที่จะมีประโยชน์อะไรนะเพียงแต่ว่าเป็นคลิปที่มาบอกกล่าวเล่าเรื่องกันนะได้แค่นั้นเองนะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนเนี่ยอย่าหลงตกเป็นเหยื่อของเรามิจฉาชีพขอให้รอดพ้นปลอดภัย จากความชั่วร้ายทั้งหมดทั้งมวลนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ